สวัสดีครับทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้าหาลูกทีมตัวแทนต่างๆ บนโลกออนไลน์ ไม่ยิงแอด ทำโฆษณาแบบฟรี ผมจะแบ่งเป็น EP นะครับ ไลน์ หรือ YouTube ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้นะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะยาวพอสมควร จะขอเริ่มต้น EP ที่ 1 กับ Facebook เลยแล้วกัน มีเฟซหลายบัญชี แล้วในแต่ละบัญชีก็มีเพจ เพจเหล่านี้ในนามเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน อาจจะสนใจกดไลค์ นะครับ แต่เขาอาจจะไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาส่องแล้วพบเจอก็มีสิทธิ์ได้ยอดขายนะ การสร้างเพจไว้ในแต่ละบัญชีทำให้ Facebook แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่เพื่อวัตถุประสงค์การ ประชาสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวนะ สร้างเฟซแล้วต้องมีเพจ สร้างในวันเดียวกันก็ได้นะครับ แยกอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะนอกเรื่องนะครับ ข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ สมัครเฟซเข้ามา สักพักหนึ่งนะครับ สมัครเช้าช่วงเย็นก็สมัครเพจ ตั้งสาธารณะ ดูตรงนี้ครับ มีผู้ติดตาม 700 กว่า นะคุณจะสมัคร Facebook ยังไงให้ดูดี คุณก็มีผู้ติดตามเยอะนั่นเองครับ ส่งผลให้สามารถประชาสัมพันธ์ เหมือนกับคุณจ้างพรีเซนเตอร์นะครับ ดาราเกาหลีญี่ปุ่นก็มา แต่ไม่ใช่เอารูปเขามาลงนะครับ มันเป็นการอวตารสร้างหน้าขึ้นมา นี่หน้าตาแบบนี้ก็มีคนเดียวในโลกนะครับ ปรุงแต่งขึ้นมานั่นเองครับ อย่าลืมมีการโพสต์เขาเรียกว่าเลี้ยงบัญชีเฟซโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมครับ ใครต้องการให้ผมเป็นที่ปรึกษานะครับ ราคาไม่แพง ในการสร้างเฟซหลายบัญชี แน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ผมจะพยายามให้ค่าใช้จ่ายมันต่ำที่สุดนะครับ ในการสร้างเฟซหลายบัญชีดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ในตัว i มุมขวาและช่วงท้าย end screen นะครับ เราจะวางแผนยังไง นี่คือเฟซรองแล้วมีเพจทำมั่วๆขึ้นมาถูกไหม แต่ทีนี้เฟซหลัก คุณก็มีเพจหลักอยู่1เพจนะครับ ผมไม่ใช่ร้านอาหารร้านกาแฟ ผมไม่ค่อยซีเรียสกับจุดเช็คอินไง คลิปที่เกี่ยวข้องไปดูกันเอาเอง เกี่ยวกับจุดเช็คอินเพจหรือพิมพ์ค้นหาแล้วต่อท้ายด้วย 107 เคล็ดลับ มีผู้ติดตามนะครับ ต้องการให้มันเยอะโดยการซื้อ ปั๊มยอดไลค์เพจก็มีให้เรียนรู้นะครับ ไปสมัครเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปแล้วกัน เป็นคลิปวิดีโอก็ดี หรือรูปภาพก็ดี กด 3 จุดเพื่อคัดลอกลิงก์นะครับ แชร์กับเพจใหม่ๆที่คุณเปิดขึ้นมามั่วๆเนี่ยนะครับ ในแต่ละเฟซซึ่งก็ไม่ได้ยิงแอดนะครับ ยกตัวอย่าง เข้ามาในเพจ ที่สร้างขึ้นมากับ เฟซสำรองนะครับ เป็นเพจสำรองนั่นเองครับ โดนจำกัดโฆษณานะครับ ยิงแอดไม่ได้ ก็ดีก็ไม่ได้เสียเงินไง เมื่อกี้ผมคัดลอกลิงก์ นะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้ผมก็วางในเพจรองแบบนี้ นะครับ โดยการเขียนแคปชั่นสั้นๆนะครับที่สอดคล้องกับเพจของคุณนะครับติดแฮชแท็กชื่อเพจ หรือแฮชแท็กสั้นๆที่คุณตั้งให้มันเป็นแฮชแท็กของเพจคุณนะครับถ้าชื่อเพจยาวคุณก็ใช้แฮชแท็ก คำสั้นๆตัวย่อติดแฮชแท็กไว้ในเพจแล้วก็เมื่อคุณใช้แฮชแท็กนั้น ในแพลตฟอร์มของ Facebook มันจะเชื่อมไปให้เพจคุณติดผลการค้นหานั่นเองครับการใส่แฮชแท็กนะกดแชร์ครับ แชร์มีหลายเฟซหลายเพจแล้วคุณก็เชิญเพื่อนมาถูกใจแบบนี้ไง เชิญไปทุกวัน add เพื่อนทุกวันเชิญทุกวันไม่ได้แชร์กลุ่มนะครับ ไปดูกัน นะมาแล้วเรียนรู้ที่นี่เพิ่มยอดขายผมโพสต์ลิงก์ติดแฮชแท็กแล้วมันโหลดตัวอย่างสวยๆแบบนี้มันก็เชื่อมเข้าเพจหลักไงครับคุณผู้ชม วันดีคืนดีก็กดเชิญกดเชิญเพื่อนซะงั้น กดเลือกทั้งหมด กดเชิญแบบนี้นะครับใช้แบบฟรีๆครับ แล้วในกรณีที่เพจที่มันยังคุณภาพดีอยู่ไม่ได้โดนจำกัดคุณก็สามารถทำได้นะก็แค่แชร์ลิงก์แต่ขอให้มันหมุนเวียนโพสต์ไม่ใช่เอาโพสต์เดิมๆแล้วก็มาแชร์มั่วๆไม่ใช่นะครับเพจหลักขอให้หมุนเวียนสร้างโพสต์เยอะๆแล้วเอาแต่ละโพสต์ไปแชร์1โพสต์1เพจก็ได้นะครับ มีกลุ่มไว้บ้างก็ดีนะครับก็หมายถึงอยู่ในหน้าโฮมแล้วกดสัญลักษณ์ค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อกลุ่มสัก5กลุ่ม10กลุ่มที่เจ๋งๆนะครับ แบบสาธารณะสุดๆโพสต์อะไรแชร์อะไรแล้วไม่โดนบล็อกนะครับ กลุ่มขายของออนไลน์ทั่วโลกสมาชิก 120,000 50 โพสต์ต่อสัปดาห์ถึง ดูจำนวนโพสต์หรือถ้าเอาชัวร์ๆนะครับกดเข้าไปส่องในกลุ่มแล้วอ่านนะครับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่สามารถโพสต์ได้เห็นไหมแบบนี้เขาเรียกว่ามีข้อจำกัดไม่ควรเข้าไป แอดมินเขาแจ้งยังไงเราก็ปฏิบัติตามนั้น กดเข้าไปอ่านกฎของกลุ่มครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนฟรีจ้า ขอเข้าร่วมไปได้เลยนะครับกลุ่มแบบนี้ก็เข้าร่วมครับ แชร์จากเพจมากลุ่มก็พอได้อยู่นะครับแต่ขอให้มันเป็นรูปภาพเดี่ยวแคปชั่นสั้นๆเนื่องจากเรามีเฟซหลายบัญชีไงเราก็ไม่ต้องแชร์ตะพึดตะพือในเฟซบัญชีเดียว นะครับเฟซนี้1โพสต์แชร์ไป1กลุ่มโพสต์ที่2ก็แชร์ไปกลุ่มที่2แชร์สัก3โพสต์ต่อวันแล้วสลับไปบัญชีอื่นไงครับแบบนี้ปลอดภัยสุดๆเลยก็ไปที่หมวดหมู่ของกลุ่มกดเมนู เลื่อนไปหัวข้อกลุ่ม สลับมาที่กลุ่มของคุณ คุณมีกี่กลุ่มคุณก็สามารถที่จะกดเข้าไปโพสต์โดยตรงหรือแชร์จากเพจไปกลุ่มแต่พยายามคัดกรองให้เหลือแค่กลุ่มเจ๋งๆเท่านั้นนะครับที่เป็นสาธารณะ 100% ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นในแต่ละเฟซเนี่ยก็แอดเพื่อน เชิญเพื่อนมาถูกใจเพจนะครับ กดเข้าไปกลุ่มได้นะครับ ถึงแม้คุณจะไม่โพสต์ แต่คุณก็เข้าไปแอดเพื่อน ไปโพสต์อะไรที่มันธรรมดาไม่เกี่ยวกับธุรกิจค้าขายครับ ในกลุ่มต่างๆ ใครเข้ามาถูกใจ ใครคอมเมนต์คุณก็แอดเป็นเพื่อนไว้เยอะๆ จากนั้นคุณก็เชิญเขามาถูกใจเพจคุณ แล้วก็โพสต์ สินค้าหรือบริการของคุณลงไปในเพจ ในแต่ละเฟซก็มีสัก1เฟซละ1เพจก็ได้นะครับ ถ้าคุณมี10เฟซ ก็เหมือนคุณมี10เพจ ไม่ต้องสร้างหลายเพจนะครับ แต่สร้างหลายเฟซจะดีกว่านั่นเองครับ นี่คือวิธีการหาลูกค้า หาลูกทีมขายสินค้าแบบไม่ต้องยิงแอดสำหรับคนทุนน้อย โอเค ใครต้องการเรียนรู้ skill นี้ก็ทักมาเลยแล้วกันนะครับ ราคาไม่แพง
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ